แจ๋วแจ๋วครับแจ๋ว เอามันโอ้แจ๋วครับพี่น้อง สุดยอดเลยมาเนี่ย หากินมึงเอ้ยตายจนได้ครับสวัสดี FC ครับวันนี้อยู่กับช่องคนหลังเขานกเขาใหญ่เช่นเคยครับ หลังจากที่ผมไป แทงยางไว้ครับ ผมก็จะมาหาต่อนกครับโอ้มีเสียงหน่อยครับเสียงจวดแน่นจริงๆครับนู่นครับ คู่ดีครับตัวนี้ครับ แล้วก็มีเสียงกระแทกกระแทกเลยครับอยู่ป่านี่ครับ แล้วก็มีเสียงใหญ่ครับข้างหลังครับผมลองเปิดตู้เช็คดูแล้วครับ นกกำลังขึ้นเลยครับแดดดีครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปใส่ตัวไหนคอยติดตามดูครับว่าผมจะได้เฉลยไหม เจ้าด่างจะจัดให้ผมไหมครับวันนี้ แต่ว่านกแต่ละตัวจัดจริงๆครับ ฟังเสียงขันแล้วครับ เสียงใหญ่คารมครับอยู่หลังเขาลูกข้างๆนี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปใส่นกก่อนครับตัวหนึ่งบินมาจับสายไฟครับ โอเคครับ คอยดูครับว่าจะเป็นจังได จวดแท้พี่น้องตัวนี้ครับนี่แหละครับตัวผมอยากได้ครับ เรียกคู่หลายคำอยู่ครับเสียงแหบเสียงแหงกระแทกดีครับ เดี๋ยวผมพันกาวกันพี่น้อง ยันแต่กาวบ่แห้งครับนกมันสิมาก่อนครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียกครูเรียกครูครับผมเหนียวจริงๆครับกาวครับเรียกครูเรียกครูครับเรียบร้อยแล้วครับ ตัวหมายครับ แน่นอนครับเจ้าด่างลูกรักครับ โอ้ตื่นเต้นครับได้ของดีแล้วครับ ไม่นานครับตัวนี้ครับ ก็เรียบร้อยดีครับเรียกครูครับผม นี่ครับ เอาด่างเอาลูกโอ้โหแจ๋วๆครับคลิปนี้ก็ตื่นเต้นครับว่าจะลงไม่ลงครับ ได้แล้วครับพี่น้องเหมือนในคลิปเลยครับเรียกครูเรียกครูครับตัวนี้ขอเก็บทำนกต่อครับ เอาเอา เอาเอาลูกเอา เอา จิกมันเอา แจ๋วแจ๋วครับแจ๋ว เอามันโอ้โอ้แจ๋วครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยมาเนี่ย หากินมึงเอ้ยตายจนได้เอา ตัวอะไรเขานกผมอีกครับ อยู่กับนกป่า นี่ครับมันเป็นตัวอะไรไม่รู้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บยางก่อนครับ แก้วแก้วครับแก้วแก้ว